ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่7มกราคม2566นะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ มาไวเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้มาพอกันไวเนาะจ้าเนาะ เอาก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินหนูน้อยลงเด้อจ้าเด้อ สำหรับฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เจาะแตกไปที่27เด้อจ้าเด้อ เจาะแตกไปที่27รอบพิเศษเนาะจ้าเนาะเข้าใน6ชุดเด่นหลายมือติดแล้วเด้อท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูดเนาะจ้าเนาะเด่น2และ3มาครบเนาะจ้าเนาะเลขในตารางเข้าไปที่327เด้อจ้าเด้อ327แล้วก็370นี่มาวิ่งเนาะจ้าเนาะ3มา2รอบรอบ พิเศษแล้วก็รอบปกติสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อย ดีใจนำเด้อจ้าเด้อ เอาก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่ สนใจ ครีมสบู่เนาะจ้าเนาะนี่จะเป็นสบู่เด้อจ้าเด้อ สบู่สมุนไพรอัดก้อนชมพูเร่งขาวเนาะจ้าเนาะอันนี้เป็นชมพูเร่งขาวเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ทางร้านจะมีพร้อมส่งเพียงสูตรเดียวเด้อจ้าเด้อคือชมพูเร่งขาวเนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่นั่น แพ็คหนึ่งราคา190 บาทส่งฟรีเด้อจ้าเด้อ สะดวกเก็บเงินปลายทางได้โอนได้เนาะจ้าเนาะเก็บเงินปลายทาง190 บาทไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับครีมนี่เป็นครีม ฝาขาวเด้อจ้าเด้อครีมยาทาฝ้าตราเด็กแกะนะคะ สำหรับครีมตัวนี้จะบำรุงก่อนนอนเนาะจ้ะเนาะ ตลับสีขาวนี่จะเป็นเนื้อครีมไข่มุกนะคะตลับสีครีมนี่เนาะจ้ะเนาะ จะเป็นเนื้อครีมไข่มุก 1ชุดมี2ตลับนะคะ ตลับสีฟ้าแล้วก็ตลับสีครีมแล้วจ้าเด้อใช้คู่กันเลยนะคะ ใช้ตลับสีฟ้าทาก่อนแล้วก็ค่อยทาตลับสีครีมตามนะคะ ใช้ทาบางๆก่อนนอนทุกวันนะคะ ช่วยลดปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ทำให้รูขุมขนเล็กลง หน้าเด็กลงนะคะ คุณแม่ที่เพิ่นสั่งไปหลายท่านเพิ่นก็กลับมาสั่งซ้ำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่อยากลองไปใช้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือมีโปรแถมสบู่1ก้อนอยู่นะคะ สำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะครีมเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อสั่งครีมฝ้าขาว1ชุดแถมสบู่1ก้อนนะคะ แล้วก็ถุงตีฟอง1ชิ้นเนาะจ้ะเนาะ150 บาทส่งฟรีเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมียาสีฟันนำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ มีปัญหาเรื่องเหงือกบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะเหงือกบวม ปวดฟัน กินน้ำแข็งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ลองยาสีฟันสมุนไพรไลกุ๊บไปใช้ดูนะคะ ผสมสารจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะท่านใดที่กินน้ำแข็งบ่ได้เคี่ยวน้ำแข็งบ่ได้นี่ลองใส่ยาสีฟันหลอดนี่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ใส่เพียง1หลอดเท่านั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะจะยำน้ำแข็งแตกโพๆเลยท่านผู้ชมลองไปใช้ดูนะคะ สิ่งดีๆแอดมินหน่อยกะมาแนะนำเนาะจ้ะเนาะ ปริมาณหลอดหนึ่ง160 กรัมนะคะ ราคา190 บาทหลอดใหญ่เด้อจ้ะเด้อ คันใส่คนเดียวเนี่ย ได้เป็นเดือนกว่าๆ2 เดือนพุ่นเด้อท่านผู้ชม ใส่ได้ทั้งหมดครอบครัวเด้อจ้ะเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ6 ขวบขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่ซอเม็ดถั่วเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมบ่ต้องใส่เปลือง กลิ่นยาสีฟันนี่เนื้อยาสีฟันจะเป็นเนื้อเจลนะจ๊ะเนาะเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะ ลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ หลอดละ190 บาทสำหรับยาสีฟันนี่มีค่าส่ง40 บาทเด้อจ้าเด้อแต่ว่าถ้าสั่งไปคู่กับสบู่ก็จะบ่เสียค่าส่งหรือว่าจะสั่งไปกับครีมจะบ่เสียค่าส่งเพราะว่าครีมกับสบู่มีโปรส่งฟรีเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสั่งแต่ยาสีฟันเนี่ย จะเสียค่าส่ง40 บาทแต่ว่าถ้าสั่ง2หลอด ส่งฟรีนะคะแอดมินหน่อยส่งฟรีเลยเนาะจ้ะเนาะกำไร5 บาท10 บาทก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่ขาดทุนเนาะจ้ะเนาะ เขามาคลิปใดแอดมินหนูน้อยก็ขายแต่ของเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยก็ขออนุญาตขายของนำเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขสำหรับแนวทางตัวเลขได้แน่นอนเนาะจ้าเนาะ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่7มกราคม2565เลขในตารางนะคะ1 2 9 0 5 8นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น1และ2นะคะวิ่ง1รูด1นะจ๊ะเนาะเด่น1วิ่ง1รูด1นะคะ6ชุดเด่น15 18 25 28 95และ98นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานพอได้ลุ้นมือละ5 บาท10 บาทเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแนวทางเลขฮานอยนี่มันมีตั้ง3รอบเนาะจ้ะเนาะ แอดมินคำนวณให้ถึง3รอบเด้อจ้าเด้อคือพิเศษปกติแล้วก็ VIP ในตารางเดียวกันได้แล้วหยุดนะคะก็คือจังมือว่าน ก็มาแค่รอบเดียวเนาะจ้ะเนาะ ขันเขาแล้วก็คืออยากให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อ รู้สึกว่าเขาใน6ชุดเด่นหลายมือติดแล้วเนาะจ้าเนาะ เข้าใน6ชุดเด่นหลายวันติดแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหน่อยก็ฝากในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินนำเนี่ยเนาะจ้าเนาะกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะจ้าเนาะแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปวิดีโอให้จบนำในเด้อจ้าเด้อกะเป็นการสนับสนุนทางช่องแอดมินหน่อยนะจ๊ะเนาะดูวิดีโอให้จบคลิปและไม่ข้ามโฆษณานะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะจ๊ะเนาะ เข้ากลุ่ม member ทักไลน์นะจ๊ะเนาะเข้ากลุ่มฟรี member ทักไลน์ 0926325513 member เพิ่มเพื่อนทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่จะสั่งครีมกับสบู่กับเบอร์นี่คือกันได้จ้ะเด้อ 0926325513 สั่งครีมสั่งสบู่และ สั่งยาสีฟันนะคะสำหรับท่านใดที่ถือเลขก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าทางร้านแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ